รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่องสามแจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้แล้วมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ สัปดาห์ที่แล้วคุณสโนพลอและคุณมินมินทำแจ็คพอตแตก ได้รถยนต์ Mitsubishi Mirage กลับบ้านไป มาลุ้นว่าวันนี้จะได้รถ up level กลับบ้าน หรือผู้ท้าชิงจะได้ล้มแชมป์ห้ามพลาดค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะฮะสโนว์พลอยมินมินต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำในข้อแรกนะฮะทอฟฟี่ซอยอนอย่ายอมนะฮะเราไปกันต่อเลยนะฮะ และระหว่างเกาหลีใต้ครับ กับ ประเทศออสเตรเลียครับโอ้ยเอาล่ะตอนนี้สโนว์พลอยมินมินแม่อะไรก็ฉุดเธอไม่อยู่ฮะก็ยังยืนยันว่า
ไม่เคยพ่ายเลย
เกาหลีใต้เยอะกว่าออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ
คุณแน่ใจนะฮะตอบถูกขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยนะฮะ
ค่ะ
และเกาหลีใต้เป็นคำตอบที่
ถูก
มัน
ถูก
เป็น
ถูกถูกถูก
ตอบที่ ที่ ที่
ถูก
ที่ทำไม
ถูก
ถูกต้องครับผม สุดยอดจริงๆตอนนั้นทีมแชมป์นะครับสโนว์พลอยมินมินขึ้นนำก่อนหนึ่งคะแนน อ่ะสุดท้ายให้ทอฟฟี่กับซอยอนลองซ้อมดูระหว่างออสเตรเลียกับ อ่าฟิลิปปินส์ครับ
ผมคิดว่าฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์นะฮะ ออสเตรเลียมากกว่าฮะโอเคนี่นะฮะออสเตรเลียนะฮะ
จากยอดผู้ใช้งานกว่าเดือนละ สองพัน ล้านคนที่ดู YouTube จึงไม่แปลกใจที่เรามักจะเห็นว่าวิดีโอหลาย ๆ คลิปจะมียอดการรับชมเป็นร้อยๆพันๆล้านวิว โดยล่าสุดได้มีการสรุปถึงยอดวิว YouTube จากแต่ละประเทศทั่วโลกทำให้เราทราบว่า ในปีที่แล้วจากตัวเลือกทั้งหมด YouTube ได้ยอดวิวจากผู้รับชมในประเทศไทยมากถึง สองแสนเจ็ดพัน ล้านวิว โอ้โห เยอะจริง ๆ เลยค่ะ รองลงมาด้วยจำนวน สองแสนสี่พัน ล้านวิวของผู้เสพ YouTube ชาวเกาหลีใต้ ที่ไม่แปลกใจเช่นกัน เพราะคนประเทศนี้ก็นิยมเสพสื่อบันเทิงกันอยู่แล้ว ตามมาด้วยประเทศจากฝั่งยุโรปอย่างสเปน ที่ทำยอดวิวให้ YouTube สูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านวิว ถัดมาด้วยประเทศญี่ปุ่นกับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านการรับชมตลอดปี สองพันสิบเก้า ลดลงมาอีกพอสมควรที่ยอดวิว เก้าหมื่น ล้านวิวจากประเทศออสเตรเลีย และสุดท้ายประเทศที่ชอบเสพสื่อโซเชียลมีเดียไม่แพ้บ้านเราอย่างฟิลิปปินส์กับจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านวิวในปีที่แล้วค่ะ
ผ่านข้อแรกไปนะฮะตอนนี้ทีมแชมป์นำก่อนหนึ่งคะแนนครับ นั่นแปลว่าในข้อที่สองนะฮะทอฟฟี่กับซอยอนปล่อยเขาได้อีกคะแนนไม่ได้นะฮะคุณกลับบ้านทันทีนะฮะตีเสมอให้ได้นะฮะ คำถามข้อที่สองครับ หกตัวเลือกมา และตอนนี้ทอฟฟี่กับซอยอนจะได้เลือกก่อนครับหนึ่งคู่
ห้ากับสาม
ห้ากับสามมาพวทีมแชมป์ครับสโนว์พลอยกับมินมิน
เอาหกกับสองค่ะ
หกกับสองมาครับ เอาละแนวคำถามเป็นยังไงครับข้อนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนพนักงาน ในบริษัทชื่อดังระดับโลก คำถามครับบริษัทอะไร มีพนักงานมากกว่ากัน ข้อมูลจากปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ เลือกตอบฝั่งที่มีพนักงานมากกว่านะครับในข้อนี้สโนว์พลอยกับมินมินต้องการอีกหนึ่งแต้มเพื่อเป็นผู้ชนะป้องกันแชมป์สี่สมัยเลยนะฮะทอฟฟี่กับซอยอนตีเสมอให้ได้นะครับระหว่าง Facebook เจอครับ นี่ครับโอเคเอาละตอนนี้สโนว์พลอยมินมินครับได้ตอบก่อนตอบ Facebook
ค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะคนเล่นเยอะ
ว่า Facebook น่าจะเยอะกว่ามี่ คนหนึ่งนะทำโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกคนหนึ่งทำโทรศัพท์มือถือนะฮะ และ Facebook เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มัน เป็น
ถูก
คำตอบที่
ถูก
ที่ดูไม่มั่นใจแต่มัน ทำไมมันถูกต้องครับ Facebook มีคนเยอะกว่ามี่นะฮะไปกันต่อเลยนะฮะ ระหว่างมี่นะฮะ กับเสี่ยมี่กับ เอาละ ไอ บี เอ็ม ครับโอ้โหตอนนี้เห็นไหมถ้าไวก็ได้ก่อนนะฮะเสี่ยวมี่กับ ไอ บี เอ็ม ก็เรียกว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะฮะ ตอบว่า ไอ บี เอ็ม
ครับ
มั่นใจนะฮะ
ไม่มั่นใจครับ
โอเค แต่ ไอ บี เอ็ม มันเป็น คำตอบที่ทำไมพี่ยังไง มันมัน มันมันถูกต้องครับ มาแล้วมาแล้วเอาละ โอ้โหเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแต้มในข้อที่สองนะครับย้ำว่าทอฟฟี่กับซอยอนแพ้ไม่ได้นะฮะแต่คุณต้องการข้อนี้เพื่อเป็นแชมป์สมัยเลยไปกันต่อครับ ไอ บี เอ็ม เจอกับ Amazon ครับโอเค ไอ บี เอ็ม เจอกับ Amazon ตอนนี้สโนว์พลอยกับมินมินได้ตอบก่อนเลือก ไอ บี เอ็ม ทำไมคุณเชื่อว่าเยอะกว่า Amazon ครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้คำเป็น feeling อีกแล้ว
มันเป็น feeling เอาละฮะ
feeling
ตอบถูกนะฮะขึ้นเป็นสองต่อหนึ่งเลยนะฮะตอบผิดโอนแต้มเลยนะฮะ ไอ บี เอ็ม เป็นคำตอบที่ทำไม
feeling บอกว่าถูก
มัน มัน feeling บอกว่าถูกแต่ความจริงมัน
มัน
เป็นคำตอบที่ ที่ มันผิดครับ Amazon คนเยอะกว่าฮะ เรียกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวทีนี้เราไปกันต่อเลยนะฮะทอฟฟี่กับซอยอนต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อตีเสมอในข้อที่สองนะฮะโอเค มาดูกันต่อครับ Amazon เจอครับ เฟสเต็กครับโอเคเอาละตอนนี้นะฮะสโนว์พลอยกับมินมินตอบก่อนได้ Amazon นะฮะสโนว์พลอยกับมินมินตอบมาแล้วนะฮะถ้าตอบถูกนะฮะก็ยังได้อีกหนึ่งแต้มตอบผิดโอนแต้มให้ทอฟฟี่กับซอยอนชนะในข้อสองเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และ Amazon เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
มันถูกถูก ถูก
ที่ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
มัน
ถูก
มันถูกต้องครับโอ้อเมซอนคนเยอะกว่าตอนนี้สองต่อสองนะครับ เอาละทอฟฟี่ซอยอน คุณต้องได้คะแนนจากข้อนี้นะฮะไม่งั้นเขาชนะเลยนะฮะ และสโนว์พลอยมินมินคุณต้องการแต้มเดียวเพื่อเป็นแชมป์สี่สมัยนะฮะ เรามาดูสุดท้ายแล้วนะฮะ เฟดเด็ก เจอครับ หัวเว่ยครับโอ้โหเอาละตอนนี้สโนว์พลอยมินมินมองหน้ากันเลยทีเดียว มองหน้ากัน แล้วปรากฏว่าหัวเว่ย
เว้ย
เป็นคำตอบที่พวกคุณเลิก มั่นใจนะฮะ
มั่นใจค่ะ
ถ้าถูกชนะเลยเป็นแชมป์สี่สมัยทันที ถ้าผิดโอนแต้มให้ทอฟฟี่กับซอยอนและโดนข้อสามนะครับและหัวเว่ยเป็นคำตอบที่ทำไมหัวเว่ยมัน
ถูก
เป็น
ถูก
คำตอบที่
ถูก
ที่
ถูก
ทำไม
มันถูก
มันผิดฮะ แล้วคนเยอะกว่าฮะโอ้โหเอาแล้วโอ้โหใจหายใจคว่ำเอาล่ะเพราะนั้นในข้อที่สองนะฮะทอฟฟี่กับซอยอนตีเสมอมาหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน
องค์กรใหญ่ๆระดับโลกหลายๆแห่งที่เราต่างก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขากันอยู่ทุกวันนั้นบางทีก็ทำโบโบสงสัยนะคะว่าที่เขาสามารถขยายธุรกิจไปทั่วโลกได้นั้นเขาจะมีคนทำงานอยู่มากมายแค่ไหนอย่างแห่งแรกกับธุรกิจเว็บไซต์ขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาที่เรารู้จักกันดีอย่าง Amazon กับการเปิดให้บริการมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีและยังมีเว็บไซต์แยกย่อยเพื่อขายของนอกเหนือจากสหรัฐอเมริกากระจายไปแคนาดาอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสจีนญี่ปุ่นจนตอนนี้มีพนักงานรวมแล้วมากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คนค่ะตามมาด้วยบริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์และให้บริการด้านคอมพิวเตอร์และสารสนเทศรายใหญ่ของโลกอย่าง ไอ บี เอ็ม ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาก่อตั้งมานานกว่า หนึ่งร้อยเก้า ปีและมีสาขามากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกจนตอนนี้มีพนักงานอยู่ สามแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อย คนแล้วค่ะลดลงมานิดเดียวที่จำนวนประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนของบริษัทขนส่งสัญชาติอเมริกันอย่าง FedEx ที่มีฐานการขนส่งกระจายอยู่หลายรัฐในอเมริกาเพื่อกระจายพัสดุไปทั่วโลกค่ะมาถึงบริษัทผลิตเทคโนโลยีโทรคมนาคมสัญชาติจีนอย่างหัวเว่ยที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนโดยปัจจุบันถือเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เครือข่ายและโทรคมนาคมรายใหญ่ที่สุดของจีนที่มีพนักงานมากถึง หนึ่ง แสนเก้าหมื่นสี่พัน คนค่ะ ตามมาด้วยอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่าง Facebook ที่ให้บริการโซเชียลมีเดียให้กับคนทั่วโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ และประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น พร้อมกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้มีพนักงานอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนค่ะ สุดท้ายด้วยจำนวนพนักงาน หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ในบริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สัญชาติจีนอย่างเสี่ยวมี่ ที่เริ่มออกผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนของตนเองในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้ส่วนแบ่งในตลาดจีนอย่างรวดเร็วจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไวแล้วต้องชัวร์มั่วโยนแต้มมาอีกฝั่งทันทีเพราะฉะนั้น นี่เป็นข้อสุดท้ายที่ทั้งสองทีมต้องการแต้มนะฮะเพื่อเป็นแชมป์สี่สมัย และนี่อาจจะเป็นกุญแจของ Mitsubishi Xpander Cross ที่ถูกแล้วก็ได้ โอ้โหประมาทดวงสองสาวนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะส่วนทอฟฟี่ซอยอนชนะให้ได้เพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่นะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่สาม หกตัวเลือกมาโบ และตอนนี้กลับมาที่ทีมแชมป์ครับสโนว์พลอยและมินมินจะได้เลือกสลับคู่หนึ่งก่อนครับ
เลือกเลขหนึ่งกับเลขหกค่ะ
หนึ่งกับหกสลับกันโบโบ อ่าทีนี้ทอฟฟี่ซอยอนครับสลับหนึ่งคู่บ้าง
สามสี่ค่ะ
สามกับสี่สลับกัน คำถามข้อสุดท้ายครับขอแนวทางหน่อยครับโบโบ เป็นเรื่องของ อายุของดาราฮอลลีวูด ตอนที่เขาเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตของเขาเขาเล่นหนังเรื่องแรกตอนอายุเท่าไหร่
อ่า
คำถามครับดาราฮอลลีวูดคนไหน
ค่ะ
เล่นหนังตอนอายุน้อยกว่ากัน
น้อยกว่าครับ
เรื่องแรกของเขา
เข้าใจครับ
เล่น เล่นหนังพูดง่ายๆเล่นหนังเรื่องแรกตอนอายุเท่าไหร่และใครอายุน้อยกว่ากันอ่า
อ่าโอเคครับ น้อยน้อยกว่าใช่ไหมครับน้อยกว่า
น้อยกว่าน้อยกว่าครับผม ระหว่างคริสแฮมเวิร์ธครับ ซอเทพเจ้าซอเทพเจ้าค้อนโอเคคริสแฮมเวิร์ธเจอกับ ทอมแฮงค์ครับเอาละตอนนี้โอ้โหสโนว์พลอยกับมินมินนะฮะเลือกตอบทอมแฮงค์และทอมแฮงค์เป็นคำตอบที่
อ่ามั่นใจมั่นใจมั่นใจ
มันเป็นคำตอบที่
ถูก ถูกถูกค่ะ
ทอมแฮงค์ก็ทำไม
ถูก
ใช่ไหม
ใช่ ถูก
เป็นคำตอบที่ทำไมมัน
ถูก ถูก
มันถูกต้องครับผม แล้ว ขึ้นนำก่อนหนึ่งแต้มนะฮะ ใครได้สามแต้มเป็นแชมป์ทันทีบอกเลยในข้อสุดท้ายครับเราไปต่อนะครับทอมแฮงค์เจอกับ โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ครับโอ้โห ซอยอนถึงกับเซ็งโอ้โหเซ็งปุกเอาละฮะ
โรเบิร์ตเล่นแบบหนุ่มมาก
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะฮะไอรอนแมนที่เราคุ้นเคยกันดีคุณมั่นใจว่าเขาเล่นหนังตอนเรื่องแรกอายุน้อยกว่าทอมแฮงค์เรื่องแรก มั่นใจนะฮะสองแต้มเลยนะฮะตอบผิดโอนแต้มเลยนะฮะ
มั่นใจ
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เป็นคำตอบที่
ถูก ถูก
ที่ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
เป็น
ถูก
ตอบที่
ถูก
ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับโอ้โห เอาแล้วแหมเดือดซะยิ่งกว่าเดือด สองสาวต้องการคะแนนเดียวเพื่อเป็นแชมป์สี่สมัยเลยนะฮะ หยุดเพิ่งเธอสองคนให้ได้นะฮะเพราะว่าทีมงานตอนนี้ลมจะใส่แล้วฮะ ไปกันต่อเลยครับ โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เจอครับ ทอมฮิดเดิลสตันครับโอ้โหเอาแล้วแม่ความไวของสองสาวนี่ก็ไม่ธรรมดาถ้าตอบถูก คุณเป็นแชมป์สี่สมัยทันที ถ้าตอบผิดโอนแต้มให้ทอฟฟี่กับซอยอนนะฮะทอมฮิดเดิลสตันเป็นคำตอบที่
ถูก
ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
เป็น
ถูก
คำตอบที่
ถูก
ยังไง
ถูก
มัน
ถูก
มันผิดฮะโอ้ โอนแต้มไปให้ซอยอนกับทอฟฟี่ทันที
โอ้ my
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้โหถอนหายใจเฮือกกันเลยทีเดียวนะฮะตามมาแล้วหนึ่งแต้มนะครับทอฟฟี่ซอยอนพยายามหน่อยนะฮะ ไปกันต่อเลย คุณต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อชนะเลยนะฮะ
ตรงนั้นตรงไหนก็ได้
ตีเสมอให้ได้ครับทอฟฟี่ซอยอน
ไม่แล้วแต่ก็ตอบ
ทอมฮิดเดิลสตันเจอครับ จอห์นนี่เดปครับเอาละตอนนี้โอ้โห ซอยอนได้ตอบก่อนนะฮะเลือกจอห์นนี่เดป มั่นใจนะ
อ่าโจคนนั้นคือจอห์นนี่เดปใช่ไหมครับ
นี่จอห์นนี่เดปฮะ
อ่าอ่าจอห์นนี่เดปใช่ครับ
โอเค อ่าเพราะนั้นลุ้นเลยนะฮะ
มั่นใจไหม
ตอบถูกตีเสมอเป็นสองต่อสองแต้ม
ไม่มั่นใจครับ
ตอบผิดโอนแต้มให้กับสโนว์พลอยและมินมินเป็นแชมป์สี่สมัยเลยนะฮะ
Oh my god
และจอห์นนี่เดปเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
ยังไง
ถูก
มัน
ถูก
เออ
ถูก
แล้ว มันถูกต้องครับผม เอาแล้วโอ้โหใส่กันเดือดมากคู่นี้คุณผู้ชมบอกเลยฮะคนหนึ่งเพื่อเป็นแชมป์สี่สมัยฮะอีกทีมหนึ่งเพื่อล้มแชมป์ฮะสุดท้ายแล้วนะฮะสุดท้ายแล้ว ทั้งสองทีมต้องการแต้มสุดท้ายฮะกับคำถามข้อสุดท้ายนี้ครับ ดาราฮอลลีวูดชายคนไหนเริ่มเล่นหนังตอนอายุน้อยกว่ากันตอนนี้นะฮะจอห์นนี่เดปเป็นตัวตั้งนะฮะ สุดท้ายแล้วนะฮะเจอครับ ทอมครูซครับโอ้โหเราตอนนี้ซอยองกับทอฟฟี่ได้ตอบก่อนฮะเลือกทอมครูซ
ครับเลิกแล้วครับ
ไวมาก
อ่าถ้าทอมครูซเป็นคำตอบที่ถูกต้องทอฟฟี่กับซอยอนเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันที
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดทอฟฟี่ซอยอนตอบผิดแชมป์สี่สมัยอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะลดในเลเวลที่สองนะฮะ
อ่า โอ้ยลุ้นน่ะ
เอ้ย
มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ครอสรออยู่นะฮะทอมครูซเป็นคำตอบที่ทำไม
ได้โปรด ถูก
มันทำไมซอยอน
อะไรนะครับ
มันทำไมมันถูกไหม
ถูกครับ
มันทำไมทอฟฟี่ มัน เป็นคำตอบที่ มันถูกต้องครับผม เอาละฮะต้อนรับแชมป์ทีมใหม่นะฮะทอฟฟี่และซอยอน และแน่นอนครับมาดามเฮงมอบผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรเมอรี่เบลฟรีหนึ่งปีนะครับ
ดาราฮอลลีวูดแต่ละท่านฝากผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่โด่งดังและเป็นที่จดจำมากมาย บางคนเราก็คุ้นหน้าคุ้นตามานานนานบางคนเราก็อาจจะเพิ่งจำหน้าได้ แต่จริงๆแล้วพวกเขาเข้าวงการมานานแล้วนะคะ อย่างพ่อหนุ่มไอรอนแมนซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจคนทุกเพศทุกวัยที่รับบทโดยโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เราอาจจำเขาได้ดีจากเรื่องมนุษย์เกราะสุดเท่ แต่โรเบิร์ตเริ่มแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ ในหนังตลกที่พ่อของเขาเป็นผู้กำกับในชื่อเรื่องพาวตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ตามมาด้วยพี่ทอมครูซพระเอกสุดหล่อที่โด่งดังจากปฏิบัติการ Mission Impossible ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่พี่ทอมของเรานั้นเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการรับบทพระรองในหนังโรแมนติกดราม่าเรื่อง Endless Love เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนที่เขามีอายุได้ สิบเก้า ปีค่ะ ต่อกันด้วยพี่หนุ่มเครางามพี่จอห์นนี่เดฟที่เริ่มเล่นหนังตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในเรื่อง A Nightmare on Elm Street เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กับบทของเฟรดดี้ ครูเกอร์ที่เข้าไปฆ่าคนในฝัน โอ้โห ไซไฟไปอีก มาถึงนักแสดงฮอลลีวูดตัวพ่ออย่างทอมแฮงค์ที่เข้าวงการมาถึง สี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่เริ่มรับบทในหนังฆาตกรรมระทึกขวัญเรื่อง He Knows You Are Alone ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ก่อนจะมีผลงานคุณภาพเรื่องอื่นๆ อย่าง Forrest Gump จนตอนนี้ผันตัวเป็นผู้สร้างไปแล้วค่ะ
และคนนี้ค่ะพี่ทอมฮิดเดลสตันกับมาดแบดของโลกิที่ทำให้ทุกคนจดจำจากเรื่องทอโดยก่อนที่จะมารับบทนี้เขาได้เล่นหนังเรื่องแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ในเรื่อง Unrelated หนังดราม่าที่ทำให้เขาได้เริ่มเดินในเส้นทางนี้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
สุดท้ายด้วยพ่อหนุ่มคอนโตหรือคริสเฮมสเวิร์ธของโบโบนั่นเอง ที่เริ่มเล่นหนังเรื่องแรกคือทอเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ตอนที่อายุ ยี่สิบแปด ปีก็ดังเปรี้ยงปร้าง เป็นเทพเจ้าสายฟ้าที่คว้าใจสาวๆไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยละค่ะ
ถือว่าเดินทางมาไกลมากสโนว์พลอยมินมิน แชมป์สามสมัยนะฮะแล้วก็กำลังป้องกันแชมป์สี่สมัยแต่ทำไม่สำเร็จตอนนี้กุญแจหนึ่งดอกที่มีในมือนะฮะ ลองดูไหมว่ามันเป็นกุญแจที่ใช่หรือเปล่า
ลองค่ะ
โอเคเพราะนั้น มาเลยครับ
ลองเพื่อความเจ็บปวด
เชิญที่รถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross เลยครับเชิญครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวทอฟฟี่ซยอนรอดูตรงนี้นะฮะ มาครับ โอ้โหเทียบขนาดของ Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยพวกคุณตัว ตัวเล็กลงไปเลยนะฮะ
ตัวเล็กกว่าเดิมใช่ค่ะ
จากตัวเล็กอยู่แล้วเล็กกว่าเดิมเลยเอาละ คุณพลาดโอกาสแล้วนะครับแต่เราก็แค่อยากพิสูจน์ว่ากุญแจที่คุณเลือกมันใช่หรือเปล่า
ค่ะ มาลอง ค่ะได้ค่ะ
อย่างนี้เราต้องภาวนาให้มันไม่ใช่หรือเปล่า
จะได้ไม่เสียใจเยอะ
อ่าจะไม่เสียใจนะฮะเหยียบเบรกครับ และนิ้วพร้อมที่ปุ่ม start ผมนับหนึ่งถึงสามเช่นเคยนะฮะคุณคุ้นเคยขั้นตอนนี้ดีอยู่แล้วนะฮะผมนับหนึ่ง สอง สตาร์ทครับ ไม่ใช่ โชคดีไป
ค่ะ
ไม่งั้นจะเสียใจมากทีนี้เรามาตามหากุญแจของ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้ดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ สปริงเกิลเลขหนึ่งค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเมื่อกี้คุณเลือกจากตำแหน่งอะไรฮะ
เลขหนึ่งค่ะ
โลตัสหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กุญแจของคันนี้อยู่ที่โลตัสเทสโก้โลตัสหมายเลขสองฮะ
โอ้ย
หมายเลขสองฮะ
โอ้ย
โอ้เป็นอีกครั้งที่คุณเชียร์นะ
เฉียดมาก
อยู่นี่คุณคุณเลือก
เฉียดมาก
คุณเลือกตำแหน่งถูกแล้วแต่แค่ผิดผิดดอกเท่านั้นเองลองดูเลยฮะเหยียบเบรกฮะ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
นี่แหละฮะ
โอ้ย
โอ้โหเรียกว่าเฉียดเอา
โอ้สบายมาก
เฉียดนิดเดียวเอง
ละมา สาวๆฮะแต่ที่แน่ๆมามากลับมารถเราดีกว่าโอเคคันเราอยู่นี่คันเราอยู่นี่ แม้ว่าทั้งคู่นะฮะไปเลเวลสองนะฮะอัปเกรดรถแต่ทำไม่สำเร็จนะฮะแต่ที่แน่ๆในมือคุณมีรถคันนี้อยู่แล้วนะฮะคันที่สี่แล้วนะครับแจ็คพอตแตกครั้งที่สี่ของรายการเกมแจกรถครับ Mitsubishi Mirage เป็นของสองสาวแล้วครับ โอ้โหอย่างน้อยๆสโนว์พลอยมินมินคุณเป็นประวัติศาสตร์ของรายการแล้วนะฮะ เป็นคนแรกที่ไปถึงเลเวลสองเลยทีเดียวและได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้าน
ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับเจ้าของรถยนต์คันที่สี่จากรายการเกมแจกรถนะครับสโนว์พลอยและมินมินครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหมไม่เป็นไรนะคะ ไหนๆก็ได้รถยนต์ Mitsubishi Mirage ไปแล้ว ถือว่าสุดยอดมากๆ ส่วนแชมป์ใหม่ก็ต้องสู้กันต่อไป จะทำแจ็คพอตแตกเป็นคันที่ ห้า หรือไม่ พรุ่งนี้ห้ามพลาด
GOBANANAS.